เมืองทองทีวีพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่เมืองพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับเมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาช่วงเวลา 13 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะครับก็ได้มีการแถลงข่าวความพร้อมของฟุตบอลนัดพิเศษนะครับ SCG เมืองทอง United ASEAN Tour 2016 คุณพลกิเลนผยองของเราจะเดินทางมาทำศึกกับเคซิเมนออสตาประเทศกัมพูชาล่ะครับคุณผู้ชมแหม หลังจากที่โปรโมทกันมานานวันที่ 16 มกราคมนี้นะครับจะลงสนามฟาดแข้งกันแล้วที่เมืองพนมเปญณสนามโอลิมปิกสเตเดียมประเทศกัมพูชาครับวันนี้ในงานแถลงข่าวนั้นทางฝั่งของ สโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็มีโค้ชพลชมชื่น แล้วก็ดัสกรทองเหลากัปตันทีมสโมสรกิเลนผยองของเรามาเป็นตัวแทนนะครับนี่คือตัวแทนทางฝั่งของทีมเคซิเมนออสตาประเทศกัมพูชาทางฝั่งของผู้บริหาร SCG ก็เป็นคุณสมหวังแม้นพิมลชัยนะครับคุณสมหวังก็ได้กล่าวว่านะครับก็ถือว่าเป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นของ SCG ที่เล็งเห็นถึงการให้ความสำคัญของวงการกีฬาในฐานะที่เป็นสปอนเซอร์หลักของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดมายาวนานกว่า 4 ปีเชื่อมั่นนะครับว่าการแข่งขันในครั้งนี้จะช่วยยกระดับความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศให้แนบแน่นเพิ่มมากขึ้นนะครับในส่วนของทีมออลสตาร์กัมพูชานั้น ก็บอกว่านับว่าเป็นเรื่องดีที่นักเตะของกัมพูชาเองจะได้เจอคู่ต่อสู้ที่เป็นมืออาชีพอย่างแท้จริงอย่างสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดและก็หวังว่าจะเป็นการพัฒนาวงการฟุตบอลของประเทศกัมพูชาให้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยในส่วนของโค้ชพลชมชื่นและกัปตันโก้ดัสกรทองเหลาก็มองว่าการมา pre-season ในครั้งนี้เป็นการเตรียมทีมที่ดีก่อนที่จะลงสนามใน AFC Champions League พบกับทีมยะโฮนซึ่งวันที่ 16 มกราคมนี้ทั้งสองทีมนั้นจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนแหละครับคุณผู้ชม วันนี้เป็นวันแรกที่เราเดินทางมาถึงประเทศกัมพูชานะครับและสื่อมวลชนของทางกัมพูชาและไทยเองให้ความสำคัญกับทัวร์นาเมนต์นี้ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ เราเกมในวันที่ 16 นี้ยังไงครับ
ก็ต้องบอกว่าเรา ได้มีการฝึกซ้อมมานะครับ 3-4 วันนะครับ แล้วก็ สมรรถภาพของนักเตะที่กำลังที่จะเรียกคืนกลับมานะครับ แล้วก็เราจะดูว่า นักเตะคนไหนนะครับที่จะว่าเราจะเตรียมแท็กติกในการที่จะเตรียมทีมไปเล่นกับยะโฮนะครับ ซึ่งแมตช์นี้ก็จะมีบทพิสูจน์อย่างหนึ่งนะครับ การทดลองนักเตะใหม่ๆด้วย นักเตะที่เป็นตัวหลักด้วย ฉะนั้นการที่มาเล่นตรงนี้เราก็ต้องเน้นเรื่องของผลของการแข่งขันด้วย ฉะนั้นการเน้นคุณภาพของนักเตะเอง แล้วก็เรื่องของการสร้างแท็กติก แล้วก็ระยะเวลาที่เหลือมันมีไม่มาก ให้เราที่จะต้อง มารออะไรแล้วนะครับ ฉะนั้นเรามาตรงนี้เราเน้นแท็กติกเพื่อเกมไปเล่นกับเพลย์ออฟกับยะโฮจริงๆนะครับ แต่แมตช์นี้นะครับ เราพยายามที่จะทำให้เต็มที่นะครับ แล้วก็สร้างสรรค์ในการที่จะสร้างเกมให้แฟนคลับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับทางเมืองไทยแล้วก็ทางกัมพูชานะครับ ได้ประทับใจกับแมตช์นี้ด้วยครับ
เราจะเห็นว่าช่วงหลังเนี้ยลีกกัมพูชาหรือทีมกัมพูชาเองจะพัฒนาตัวเองขึ้นมาสูงมากนะครับแพ้ทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่แค่ 2-0 รวมไปถึงล่าสุดทีมที่ไปเจอกับบุรีรัมย์ในโตโยต้าลีกคัพนะครับก็แพ้ลูกเดียวเองทำให้มาตรฐานของเขาอาจจะสูสีไหมครับแล้วเราต้องมาเยือนด้วยครับโค้ชพลกดดันไหมครับ
คือจริงๆกดดันไหมผมว่าเป็นเกมทุกเกมนะครับมันมีความกดดันนะครับ แต่ว่าเรามองว่ามาตรฐานของทุกทีมในอาเซียนนะครับ ทุกทีมพัฒนาขึ้นนะครับ แต่เรายังเชื่อมั่นว่ามาตรฐานของเราเนี่ยถ้าเรามีอยู่ตรงนี้นะครับ เรามั่นใจว่าทีมของเราก็จะประสบความสำเร็จในเกมนี้นะครับ เรามั่นใจว่านักเตะของทุกคนนะครับและมาตรฐานของเราเนี่ยที่มีนะครับ เรามั่นใจว่าเราจะเก็บชัยชนะได้ครับ
ได้กระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับ รู้สึกว่าวันที่เราจะแข่งเนี่ยก็น่าจะเกือบเต็มความจุในส่วนของนักเตะรู้สึกยังไงบ้างครับโก้
ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับ SCG นะครับแล้วก็พี่น้องชาวกัมพูชาทุกๆคนนะครับที่เกียรติสโมสรของพวกเรานะครับ ก็แน่นอน การมาทัวร์ของเราในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างฐานแฟนบอลอีกแบบหนึ่งการเพิ่มฐานแฟนบอลในประเทศกัมพูชามากขึ้น แล้วก็ สิ่งต่างๆที่เรานำมาก็จะเป็นมิติใหม่และแน่นอนฟุตบอลเขากำลังพัฒนาและก็นักเตะฝีเท้าดีๆก็เยอะขึ้นผมว่าการมาครั้งนี้เราจะประมาทหรือว่า จะไม่เต็มที่ไม่ได้แน่นอนเพราะว่าหนึ่งคือชื่อเสียงของสโมสรแน่นอนเราจะเล่นเต็มที่แล้วน้องทุกคนที่มาก็ต้องโชว์ฟอร์มให้เต็มที่เหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ฝากถึงแฟนบอลที่อยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ที่อยู่ที่ประเทศกัมพูชาทุกๆคนนะครับก็แน่นอนเสียงเชียร์ของพวกคุณก็คือกำลังใจพวกเรานั่นเองนะครับก็ส่งเสียงเชียร์กันเยอะๆครับ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยครับ
ใครอยู่ที่นี่ยังไงแล้วได้มาสัมผัสกับดัสกรสัมผัสกับกวินสัมผัสกับธีรศิลป์ใกล้ๆที่โอลิมปิกสเตเดียมนะ
แน่นอนครับมาสัมผัสกันได้ครับเพราะว่า ครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆที่เรามาทัวร์ในถ้าจะเป็นการทัวร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนของเราด้วยนะเพราะว่า แทบจะไม่มีเลยนี่เป็นครั้งแรกจริงๆแล้วก็นักเตะที่สามารถที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาในเกมเนี้ยผมว่ามันหาได้ยากว่าทุกคนถ้ามีโอกาสก็มาใกล้ชิดพวกเราได้นะครับในวันที่16นี้ครับ